เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
ตังค์ก็เรียบร้อย
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้มาจากไหน ทีนี้มาคุย
เลขอยู่ในใจค่ะ
ฮะ
เลขอยู่ในใจค่ะ
ฮะ
เลขมักไหมจ๊ะ
เลขมักในใจ
แมนจ้ะ
27
อันนี้เลขมักจ้ะ เลขที่ชอบ
27
เลขชอบ
คือชอบใน27ไม่ใช่827
ชอบทั้งสามตัวเลยค่ะ
ชอบ3ตัวคือ827เลยใช่ไหม บังเอิญที่ได้ที่มีที่นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube และก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ วันนี้เดินทางมาที่งานบุญพระเวสสันดรนะครับ หรือว่าบุญมหาชาติเนาะ ก็จัดขึ้นทุกปีนะครับ มื้อนี้อยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโญนะครับ อยู่ที่ปู่สถานธรรม วันนี้ปู่ยังบ่ทันได้ปล่อยตัวเลขนะครับเนาะ ก็แอดมินมาไลฟ์สดอยู่ช่วงแห่พอดีติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องลบคลิปออกไปนะครับ ก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็จะติดตามตัวเลขของปู่สถานธรรมนะครับ ซึ่งตอนไลฟ์สดนะครับ ท่านที่รับชมไลฟ์สดนะครับ ได้ตัวเลขไปแล้วนะครับ หลวงปู่เขียนให้บนหลังช้าง มื้อนี้เป็นนางมัทรีนะครับ นางมัทรีสวยมากครับ เพิ่นเดินทางมาจากเกาหลีนะครับ เพิ่นไปทำงานอยู่เกาหลี มีโชคกับหลวงปู่หลายงวดนะครับ ปีนี้เพิ่นเลยมาเป็นแสดงนะครับ ตัวแสดงนะครับ เป็นนางมัทรีนะครับ ในบุญผะเหวดในปีนี้เนาะ นางมัทรีเพิ่นเห็นเพิ่นแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นน่าจะเขียนตัวเลขไว้ เพราะว่าปู่เขียนให้อยู่เทิงหลังช้างเนาะ นี่นางมัทรีเนาะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวก่อน ให้เพิ่นกินข้าวก่อน เพิ่นกำลังกินข้าว
กินข้าวแล้วจ้า กินข้าว
กินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวอันตัวเลขปู่เขียนไว้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ
จ้า
ขอเวลาให้นางมัทรีรับประทานอาหารก่อนนะครับ
นี่ขนาด
โอ้ เป็นตาแซ่บเลย
ดูเต็มที่เลย อู้ เข้ามากันเยอะเลยมากเลย
ตอนไลฟ์สดมันไลฟ์ไม่ได้ครับ โดนลิขสิทธิ์ เกือบจะโดนปิดช่อง เอา เดี๋ยวเพิ่นสิอยากอายกินข้าว เดี๋ยวตัดภาพไปเลยเนาะ เดี๋ยวรอเพิ่นว่างก่อน นางมัทรีหาตัวใด ไหน ตัวใด
27
นั่น อีหยังล่ะ
827
827 เพิ่นได้มาแต่ไสบุนี่
เอา เดี๋ยวค่อยมาถามเพิ่น เดี๋ยวค่อยมาถามเพิ่น ให้เพิ่นจ่ายตังค์
เลขในใจ
จ่ายตังค์
ได้แล้ว 827
ฮะ
เดี๋ยวถามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ทางไกลอยู่ มาแต่พุ่นได้สูงพุ่นละ
27 ฮะ อ่ะเรียบร้อย
อ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยว
จ่ายตังค์เขาเรียบร้อย
เดี๋ยวสอบถามเนี่ยเพิ่นจากไสเนาะ
จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้มาจากไหน
อ้าวทีนี้มาคุย
เลขอยู่ในใจค่ะ
ฮะ
เลขอยู่ในเลขมากไหมจ๊ะ
เลขมักในใจ
เลขมากบ่ครับ
แมนจ้ะ
27 ได้นั่น
เลขของมัชชีเองนะครับ
827
อันนี้เลขมักจ้ะ
อืม
เลขที่ชอบ
27
เลขมักเลขชอบ
คือชอบใน27ไม่ใช่827
<laughs> ชอบทั้งสามตัวเลยค่ะ
ชอบ3ตัวคือ827 เลยใช่ไหม
ใช่
บังเอิญที่ได้ที่มีที่นี่827เอ้า
อ่ะ
แล้วมันเป็นเลขสามตัวที่ตรงใจแล้วอยากได้ มีชุดเดียวด้วยสองตัว
วันเนี้ยมีคนถามมากมายเลยว่าเดินทางมาจากไหนคนคนนี้ทำไมสวยจังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
อ๋อ สวยสวยเพราะแต่งค่ะ
มาแสดงเป็นนางมัทรี
มาเป็นนางมัชชีด้วย
ในงานบุญพระเวท
นางบุญพระเวทเอามาแต่ใสก่อน
มาจากเกาหลี
ฮะ
เป็นคนบ้านหัวสะพานค่ะ
บ้านหัวสะพาน
คนบนหัวสะพาน
เป็นคนพุทธไทยสงฆ์กันแล้วกันเนาะ
คนพุทธไทยสงฆ์
พุทธไทยสงฆ์
กลับมาเฮ็ด บุญ น้ำหลวงปู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ
มาประจำเนาะ
เอามาจำ
แล้วก็มีโชคกับหลวงปู่อยู่ตลอด
ค่ะมีตลอดเลยค่ะ
ปีนี้ก็เป็น
มีทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็มีทั้งไทยเฮาพ่อ
เห็นหลวงปู่เคยบอกให้ฟังอยู่
กับเป็นพ่อบารมีเพิ่น
ฮะ
เป็นพ่อบารมีของเพิ่นจ้ะบารมีหลวงปู่แล้วก็บารมีขององค์จักรพรรดิจ้ะ
อ๋อครับ
อืม
น้องอะไรนะจำชื่อเพิ่นบ่ได้
น้องนิวค่ะ
น้องนิวเนาะ
น้องนิว
จ้ะ
น้องนิว
ครับเพิ่นที่ได้โชคกับปู่สถานธรรมอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับส่วนมาก ได้เพิ่นมาตลอด
ก็ได้ตลอด
มาตลอดมาครับเป็นหน้าทางของหลวงปู่เองแล้วว่าเป็น
โอ้กล้อง
ของน้องนิวครับน้องของน้องนิวนี่
เป็นของหลวงปู่ เป็นแนวทางของหลวงปู่มื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้ให้นะคะ
ตอนแห่พระเวทเนาะ
จ้ะตอนแห่พระเวทเพิ่นเขียนให้อะค่ะทั้งหลังสร้างอะค่ะ
อ๋อเพิ่นเขียนอยู่ทึก
อันนี้จะเป็นลายมือของหลวงปู่นะคะ
อ๋อเป็นของหลวงปู่
จ้ะแต่ว่าอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ
มันบ่ค่อยชัดเนาะ มีอย่างแน่นั่น
จ้ะ อันนี้แล้วแต่เขาเอิ้นว่า แล้วแต่อั
จินตนาการ
นสายตาของแต่ละคนนะคะว่าเห็น
ของแต่ละคนเนาะ เห็นตัวใด
เป็นตัวใดนะคะอาจสิมองบ่คือกันนะคะของแต่ละ
แต่มันมีตัวเลขอยู่เด้ 306กับ 309แล้วก็30แต่ว่าไอ้วงนี่บ่ฮู้บ่
จ้ะ
ตัวน้องนิ้วเห็นตัวใดครับ
เข้าใจ
น้องนิ้วเห็นน้องนิ้วคน คนนั่น
น่าจะเป็น660ป่ะคะ
หืม
60
60
601ไหม
601
ตรงกลางนี่อาจจะเป็น1ก็ได้
เนาะ
แมนอยู่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
จ้ะ อาจจะบ่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น
เขียนให้เบิ่งไหม
เขียนให้เบิ่งใหม่แล้วนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ
อ๋อ
นะครับยกขึ้นนิดนึง
นี่จ้ะ
ครับ
อ๋อ ครับโอเคนี่
นี่ของปู่สถานธรรม
อันนี้ก็แล้วแต่โชคของแต่ละท่านนะคะ
ชัดเจน ครับ
โชคของแต่ละท่านเนาะ
คือว่าคอยแต่นางมาซี
<laughs>
306 309 30เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ตามนี้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ
ครับ
แล้วแต่ชอบ แต่ว่าเลขที่ชอบก็สิมีอยู่
ส่วน ครับส่วนของน้องนิวครับชอบตัวใดครับ มีตัวไหนครับ
ก็สิมีอยู่50 50ค่ะ
50
ค่ะ
ครับ
มี50 58
ครับ50 58
จ้ะแล้วก็ตัวนี้
5058 โอ้นี่ตัวนี้
827
จ้ะ
ชอบมากแสดงว่า
50 58 827
ค่ะ
คนซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้บ้องหัน
จ้ะ อันนี้แล้วแต่เป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด้อ
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
บ่ได้
ค่ะ
ครับ
ทางเนาะ
บ่แม่นเจ้าแม่เดี๋ยวเขาสิ
เพื่อ
อัน
เอิ้นว่าเจ้าแม่เด้
นี้บ่แม่นเจ้าแม่นะคะ
เดี๋ยวเขาสิเอิ้นเจ้าแม่นิ้วจังซี่เอาลำบาก
เอาเพื่อ FC เพิ่นเพื่อ FC เพิ่นมีบุญร่วมกันเนาะ
เออ
827
จ้ะ
ก็บอกเป็นแนวทาง
จ้ะบอกเป็นแนวทางเพื่อว่ามีบุญร่วมกันสิได้ มาสร้างบุญ
เพราะว่าน้องนิวนี่เป็นคนโชคดีมีโชคอยู่เรื่อยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เพิ่นก็เป็นมาอุปถัมภ์อยู่ตลอดนะครับเนาะ
แมน
จ้ะ
ซอยเหตุซอยสร้างพระ
ผม
แม่นอยู่ค่ะ
มหาจักรพรรดินะครับเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ
ค่ะ จ้ะ
หลักด้วยแหละเนาะ
ถ้าเกิดว่ามีโชคร่วมกันจั่งซี้นะคะก็ อยากได้เอาเงินส่วนนี้แบ่งไปเฮ็ดบุญ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ล่าสุดน้องนิวได้โชคบ่ครับถูกบ่
ก็ได้ค่ะ
ถูกตลอดนะเนาะ
ก็บอกว่าถูกตลอด
ก็ได้ค่ะได้
ก็ได้
มาก
ถูกตลอด
ก็ได้ก็แสดง
ได้
ถูกตลอดจนปู่ต้องกระซิบบอกเราว่าคนนี้
ว่าถูก เออ
ได้
ต้องไปตาม
อ่า
ได้
ถามคนนี้เอา
ต้องตามคนนี้
ต้องตามหาเลยบ่จ๊ะ
ต้องไปตามหา
ต้องตามหา
อ่า
ไอเราก็ตื้อแล้วตื้ออีกกว่าสิได้นี่เฮา
ต้องตาม
อืม
ตื้อมา2 ชั่วโมง
อืม
เพื่อเพิ่นสิยอมมาเว้าให้ฟัง
อันนี้บ่ค่อยเปิดเผยตัวตนนะคะเพราะว่า
ครับ
อาจสิแบบ ถูกแน่อาจสิบ่ถูกแน่สิบ่อยากให้
อืม
มีคนเสียใจนำจั่งซี้น่ะค่ะ
ก็ถือว่ามื้อนี้
ครับ
จ้ะ
พอกันคือบุญกันบุญสัมพันธ์กันแล้วแต่ไม่รู้เรื่องด้านตัวเลขจะถูกจะผิดว่ากันอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ ใช่แม่นแม่นแม่นอยู่ค่ะมีถูกมีผิด
อ่ะ
ตามปกตินี่น้องนิวมา สถานธรรมนี่จะจุดธูปข
ใช่ค่ะ
อด้วยตัวเองเนาะ
ค่ะ
กะ ลาวนี่ถูกบ่อย
ถูกบ่อยอยู่
รัฐบาลไทยก็ถูก
ค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้จุดเลยค่ะ
มื้อนี้บ่ทันได้จุดบ่
บ่ได้จุดบ่ได้ขอเพิ่นค่ะ
เอา FC รออีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องคลิปนี้
<laughs>
เอาเมื่อนี้
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยว
เอาคลิปนี้เอาของน้องนิ้วกันแล้วกันเนาะ
อ่า
เอาฟันธงน้องนิ้ว3ตัวของน้องนิ้วชอบกับ2ตัวชอบ
อ่า
ค่ะ
ส่วน
ตัวไหนครับ เอาของน้องนิ้วเลย
ของหนูเองบ่คะ
ครับ
3ตัวที่ชอบก็ตามนี้เลยค่ะ3 ตัวที่ชอบ
อืม
อ่ะเดี๋ยวนะ
แล้วก็ 50
827
827
827
แล้วก็50
แล้วก็50
ค่ะ แล้วก็58
แล้วก็58
50 58
ค่ะอันนี้คือชอบ
เดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวเลขธูปน้องนิวจะจุดมื้อนี้เดี๋ยวรออีกคลิปหนึงเนาะ
อันนี้คือชอบส่วนตัว ชอบ
รออีกคลิปหนึงว่าน้องนิวจะจุดได้ตัวไหนเนาะมื้อนี้แสดงเป็น
ไปทำมันซี
นางมัทรีใส่พระเวทหรือใส่พระเวทอ่ะ
ว่าเวทน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ
พระเวทนี่เพิ่นมักทานเลยเนาะขอหยังเพิ่นทานเบิดเลย
ไปขอ
ขอลูกขอ
เจ้าจะขออย่างจะขอ
จะไปขอ
สิขอนางมัทรีนี่แหละนี่ <laughs> เพิ่นสิทานให้ว่า ว่าเล่นเด้อพี่น้องก่อนที่จบคลิปเนาะ
เอาแค่หัวได้แค่หัวเนาะ
หยอกล้อน้องนิ้วไปเดี๋ยวเฮารอเลขธูปครับในคลิปต่อไปครับ
หาแล้วบอกถึงให้ไปตามกันใส่
บ้านหัวตะพันเดี๋ยว
เอาผมจะเกาหลีไม่ได้เหรอ
บ่พอเฮาก็ไปเกาหลีพุ่นแล้วเอาตามจนได้ละเพื่อ FC
ขอบคุณน้องนิวขอบคุณน้องนิว
ค่ะ แล้วก็
58นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเด้อสำหรับแนวทางของน้องนิว
ค่ะ
นะครับชอบก็ลองเอาไปตามดู
ใช่
ครับ827 50 58เดี๋ยวรอเลขธูปอีกครั้งหนึ่งเนาะรอเลขธูปให้น้องนิวจุดขออีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไปทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
สำหรับธูปของน้องนิวสำหรับคลิปนี้ก็ 287 50
ค่ะ
58
ค่ะ
นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับขอบคุณน้องนิว
ขอบคุณน้องนิวครับผมสวัสดีครับ